ดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ พบกับรุ้งจ้านะคะ วันนี้พามานะคะ พามาไหว้นะคะ มาไหว้สักการะนะคะ อนุสาวรีย์นะคะ เจ้าเมืองพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะคะ หรือเชียงปุมนะคะ ผู้สร้างเมืองสุรินทร์คนแรก นะคะ กับบรรยากาศยามเช้านะคะ ก่อนไปทำงานนะคะ เมื่อวานก็มีนะคะ จัดพิธีนะคะแซนโดนตานะคะ สืบทอดประเพณีบูชาบรรพบุรุษกันตรงหน้าอนุสาวรีย์นะคะ เราไม่ได้มาเก็บภาพ ให้ชมกันก็ติดตามในเพจจังหวัดสุรินทร์ได้นะคะ วันนี้วันดีๆนะคะ สุขสันต์วันพฤหัสจะพามาชมมาไหว้นะคะ คาถาบูชาพระยาสุรินทร์ภักดีนะคะ ก็คือ ตั้งนะโมสามจบนะคะ แล้วก็ ขอให้ดวงวิญญาณในสวงสวรรค์นะคะ พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางหรือเชียงปุมนะคะ จงมาประสาทประสิทธิ์พรชัยให้บริวารลูกหลานนะคะ ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ มีโชคมีลาภมีความสำเร็จปราศจากทุกภัยโรคภัย ปราศจากทุกโทษโรคภัยพยันตรายทั้งปวงนะคะ นี่เป็นคาถานะคะ บูชาท่านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะ บรรยากาศนะคะ ยามเช้า วันนี้ก่อนจะเข้างานนะคะ ก่อนจะไปทำงานก็มาไหว้นะคะ มาไหว้ท่านนะคะ นะคะ เป็นงาช้างนะคะสอง งาแล้วก็ พามาชมภาพมงคลด้วยกันนะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ พี่ๆน้องๆชาวครีเอเตอร์ชาว Facebook ทุกท่านนะคะ ได้ร่วมนะคะ น้อมรำลึกสักการะบูชาท่านด้วยกัน ตลอดจนลูกหลานชาวสุรินทร์ทุกๆท่านนะคะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันแซนโดนตาแล้วนะคะ ประเพณีบูชาบรรพบุรุษ ของเรานะคะ ซึ่งสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณก็ขอให้พี่น้องลูกหลานชาวสุรินทร์ทุกๆคนนะคะ ตลอดจนประชาชนทั่วไปและผู้ที่ชมคลิปก็ขอให้โชคดีมีชัยกันทุกๆคนนะคะนำภาพของพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางมาให้ได้ชมกันในวันนี้นะคะ พร้อมกับคาถาบูชาท่านนะคะ ก็ขอให้ลูกหลานชาวสุรินทร์ก็นำไปใช้นะคะ คิดถึงท่านบูชาน้อมรำลึกท่านได้นะคะ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวยมากถ่ายในระยะใกล้นะคะ เราไม่ได้ถ่ายในมุมกว้างบริบทกว้างก็เดี๋ยววันหลังก่อนนะคะอันนี้มาถ่ายในระยะใกล้ท่านเลยนะคะ มาขอพรท่านด้วยกันนะคะ